สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็น คลิปวิดีโอเกี่ยวกับกิจกรรมที่ แปดจุดสอง เรื่องของความสำคัญของอากาศนะคะ แต่ว่าวันนี้คุณครูจะมาเน้นเรื่องของการอ่าน เพื่อให้เด็กๆได้อ่านตามคุณครูได้นะคะ อ่าคราวนี้ในกิจกรรมนี้มันจะมีแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ เขาถามว่าอะไรบ้าง เด็กๆไม่จำเป็นต้องตอบเหมือน แบบฝึกหัดของคุณครูที่มีเฉลยนะลูก ใครที่ อยากตอบเป็นความคิดของตัวเองนะ ลองตอบมาดูคุณครูจะพิจารณาให้ดูว่ามันถูกต้องไหมนะคะ อ่ะ ทีนี้แต่มันจะมี บางคำตอบที่เราก็หาได้ในหนังสืออย่างเช่นคำถามสำคัญใช่ไหมคะ ใน แปดจุดสอง กิจกรรมนี้นะคะ เขาถามว่าคำถามสำคัญในการทำกิจกรรมคืออะไร คุณครูก็บอกให้เด็กๆทราบแล้วว่าเด็กๆก็ไปดูได้ที่หน้า ก่อนหน้านี้นะคะ ตรงที่มันเป็นสีส้มๆ เขาจะมีคำถามสำคัญของการทำกิจกรรมนี้ให้ เราต้องการศึกษาเรื่องของความสำคัญของอากาศ ดังนั้น เขาก็จะถามว่า อากาศมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตอย่างไร หรือใครจะตอบมาว่าอากาศมีความสำคัญกับ เราอย่างไร อากาศมีความสำคัญอย่างไร เด็กๆก็ตอบมาได้เหมือนกันนะคะ เป็น เป็นคำตอบเดียวกันเหมือนเดิมนะ ทีนี้ ข้อที่สอง นักเรียนคิดว่าอากาศมีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตอย่างไร ตัวอย่างเขา ตอบมาก็คือสิ่งมีชีวิตใช้อากาศในการหายใจเพื่อการดำรงชีวิต แต่ใครที่คิดคำตอบได้มากกว่านั้น เด็กๆสามารถตอบมาได้เลยนะคะ อ่า จะได้ฉลาดฉลาดด้วยนะลูก จะได้ไม่ต้องมีคำตอบเดียวก็ได้ มีหลายๆคำตอบไม่เป็นไรค่ะ อ่า ต่อมาเรื่องของการบันทึกผลกิจกรรม คุณครูให้เด็กๆไปหาข้อมูลได้เลย ไม่ใช่ ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่ห้องสมุดนะคะ อยู่ที่บ้าน อยู่ในหนังสือพิมพ์ อยู่ในวารสาร อยู่ในสมุดต่างๆ ที่มีความรู้เกี่ยวกับความสำคัญของอากาศ เด็กๆลองไปหาดูนะคะ ในหนังสือเรียนก็มี เด็กๆเข้าอินเทอร์เน็ตบ่อยๆ ก็ลองค้นดูว่าความสำคัญของอากาศ คืออะไร อ่า เด็กๆก็ลองไปหามาแล้วก็มาตอบดูนะคะในนี้เขาตอบว่าอะไร ไม่อ่านให้ฟังดีกว่า เดี๋ยวรอดู รอดูคำตอบของเด็กๆนะคะ อ่ะ ต่อมาคำถามหลังทำกิจกรรม คำถามหลังทำกิจกรรม อันนี้สำคัญเพราะว่ามีแต่ตัวหนังสือ คุณครูจะพาเด็กๆมาอ่านว่ามันอ่านว่ายังไงนะคะ เขาบอกว่าเขียนเครื่องหมายถูกในก้อนเมฆใช่ไหม ในช่องว่างตรงนี้ หน้าคำตอบที่ถูกต้องและตอบคำถามนะคะ หนึ่งอากาศมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตอย่างไร เขาบอกว่าให้เด็กๆตอบได้มากกว่า หนึ่งข้อ อ่ะ ข้อที่หนึ่ง อากาศใช้ในการหายใจของสิ่งมีชีวิตใช่ไหม ถ้าใช่ก็ตอบนะคะ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องตอบนะลูก อ่ะ ต่อมา อากาศใช้ในการสร้างอาหารของพืชใช่ไหม ใครไม่รู้สามารถเปิดย้อนกลับไปดูในหน้าก่อนหน้านี้ได้นะคะ เรื่องของการสร้างอาหารของพืชมีไหม ถ้าไม่มีเด็กๆต้องทำยังไง ก็ไปหาไปค้นดูในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ อ่ะ มันมีส่วนในการสร้างอาหารของพืชไหม ไปดูเอง ต่อมานะคะ ข้อที่ หนึ่งจุดสาม อากาศช่วยให้โลกมีอุณหภูมิสูงกว่าปกติใช่หรือไม่ อ่า ต่อมา อากาศช่วยห่อหุ้มโลก ป้องกันรังสีจากดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ ต่อมา อากาศช่วยปรับอุณหภูมิของโลกให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตใช่หรือไม่ ต่อมา อากาศช่วยให้เกิดการลุกไหม้ของเชื้อเพลิง ต่อมา อากาศช่วยให้เกิดรูโหว่ของโอโซนเพิ่มขึ้น ต่อมานะคะ อากาศเป็นตัวกลางในการเคลื่อนที่ เคลื่อนที่ของเสียงนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ใช่เคลื่อนที่ขออภัยค่ะ เคลื่อนที่ของเสียงนะคะ ต่อมา อากาศให้พลังงานแก่สิ่งมีชีวิตใช่ไหม อากาศช่วยให้เราเล่น เออ ช่วยให้เราได้เล่นของเล่น เช่น ลูกโป่ง ลูกบอลลม อะไรอีก อะไรอีก ไหน อ่ะ หมดแล้ว ข้อสิบนะคะ ถูกไหม ไปดูนะคะ ลองหาข้อมูลดูซิ เอ๊ะ เด็กๆจะทราบไหม เดี๋ยวจะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า อ่า คาบถัดไปคุณครูก็จะถ่ายเฉลยลงให้นะคะ แล้วก็ไปดูว่าเด็กๆทำได้ไหมนะ ต่อมาข้อที่เท่าไหร่ ข้อที่สองเขาให้สรุปผลการทำกิจกรรม เด็กๆคะ ถึงแม้ว่าคุณครูจะมีเฉลยให้ แต่ถ้าใครที่เห็นแค่ว่าติ๊กตรงนี้แล้วไม่เข้าใจก็ไม่มีความหมายอะไรนะคะ เด็กๆจะต้องไปดูด้วยว่าทำไมเขาถึงตอบข้อนั้น อย่างสรุปผลกิจกรรมนะคะ เขามีให้เลือกสองข้อก็คือข้อที่หนึ่งอากาศมีความสำคัญต่อการดำรงของสิ่งมีชีวิตใช่ไหม อากาศไม่มีความสำคัญต่อการดำรงของสิ่งมีชีวิต เด็กๆรู้แน่ๆเลยนะคะ คุณครูเชื่อว่าทุกคนก็ต้องตอบข้อแรกอยู่แล้ว เพราะว่าเห็นใช่ไหมอ่ะแต่ว่าเวลาที่เราไปทำข้อสอบเด็กๆก็ต้องรู้ด้วยว่าทำไมมันถึงมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตนะคะ ต่อมาข้อที่สามลองคาดคะเนว่าถ้าโลกของเรามีอุณหภูมิสูงกว่าปกติอ่ะที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ จะมีผลต่อความเป็นอยู่ของสิ่งมีชีวิตในโลกหรือไม่อย่างไร ทีนี้เขาตอบมาใช่ไหมคะ ตัวอย่างที่เขาตอบมาเขาบอกว่ามีผลต่อความเป็นอยู่ของสิ่งมีชีวิต โดยตัวอย่างคำตอบนะคะทำไมถึงมีผลเขาก็ให้เหตุผลมาว่าสิ่งมีชีวิตไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับอุณหภูมิที่สูงได้และจะตายในที่สุด หรือเด็กๆ ถ้าเด็กๆตอบว่ามีผลต่อความเป็นอยู่ของสิ่งมีชีวิต เหตุผลของเด็กๆคืออะไรเด็กๆก็สามารถตอบมาได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้เหตุผลเหมือนกันกับเขานะคะ คุณครูจะพิจารณาให้นะลูก โอเคสำหรับวิทยาศาสตร์วันนี้คลิปวิดีโอนี้ขอจบเพียงเท่านี้ให้เด็กๆลองไปฝึกอ่านฝึกทำโจทย์ลองดูนะคะ สวัสดีค่ะ